อ่าทุกคนครับ วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะบอกครับ ทุกคนเห็นนี่ไหมครับ หนึ่งครับ สองครับ สามครับ สี่ครับ นี่แหละครับ สี่ภาพ คือประเด็นคือมัน เรื่องมันมีอยู่ว่าก่อนหน้านี้มันมีรอยน้ำมัน เหมือนมีน้ำมันรั่วออกมาจากตัวรถผมนะครับ แต่ว่า ผมยังคิดว่ามันเป็นฝนตก เพราะว่าตอนนั้นมันฝนตกเนาะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นฝนตก เออ ก็เลยไม่ได้คิดมากหรือใส่ใจ แต่ว่าพอช่วงสองวันมาเนี้ยฝนไม่ตกแต่มันก็เริ่มมีอาการ ผมก็ยังคิดว่าเออน้ำมันค้าง เพราะว่ามันจะมีรถผมที่เบาะมันจะขาดแล้วน้ำมันจะไหลออกมาจากเบาะตรงที่มันเป็นรูครับ แต่ว่าครั้งนี้หนักมากเลย มันก็คือมันจะมีน้ำมันท่วมออกมา ผมไม่รู้ว่ามันซึมมาจากเครื่องหรือเปล่า เดี๋ยว ต้องเช็คกันอีกทีนะครับ นี่เลย เรื่องสยอง สำหรับคนรักรถ สี่ภาพนี้แหละครับ นี่คือสาเหตุว่า ทำไม มันถึงไม่มีคลิปออกมา ผมไปไหนไม่ได้ครับ นี่แหละครับประเด็นเลย ยังไงเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะอัพอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอไปก่อนดีกว่า สวัสดีครับ